โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาในปีนี้นะครับเราจะเห็นว่าซีกโลกหนึ่งก็น้ำท่วมอย่างบ้านเรานะครับอีกซีกโลกหนึ่งก็เรียกว่าแล้งเรียกว่าต้อง มันทำให้เอ๊ะ ปรากฏการณ์ที่เรามองไกลๆวันนี้รู้สึกมันใกล้ตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นแรงกดดันพวกนี้มัน
ครับ
pressure พวกเราเรียกว่าทุกประเทศนะครับผมว่าเป้าหมายเมื่อกี้ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับ เอ็กโก กรุ๊ป เองเราก็ตั้งเป้าในเรื่องของ carbon neutral ในปี สองพันห้าสิบ นะครับแล้วก็ในเรื่องของอันนี้คือระยะยาวๆนะครับส่วนระยะกลางก็สไลด์อ่าโอเคครับ ในการที่จะปรับไปสู่เรื่องของการลด ความเข้มข้นของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์นะครับทำไมเราต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่ายังคงมีความจำเป็นสำหรับการที่ต้องใช้ฟอสซิลอยู่นะครับแล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้สัดส่วนการปล่อยคาร์บอน
ครับ
ต่อเมกะวัตต์นั้นลดลงนะครับเราก็ต้องเบนด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็มีแนวทางนะครับในการที่
ฮะ
เอ็กโก เราจะไปสู่เป้าหมายหลักๆของเรานะครับในสามหัวข้อนะครับเรื่องของการเพิ่ม portfolio ของเรานะครับสไลด์ต่อไปเลยนะครับ เราเองก็จะให้เห็นว่าวันนี้เรามีพอร์ตเราเรามีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์แล้วนะครับแน่นอนครับพลังงานหมุนเวียนมันจะมีอยู่สองรูปแบบ ผมอยากจะใช้คำว่า พอเราใช้คำว่า renewable เนี่ย พลังงานหมุนเวียนที่เราพูดกันเยอะๆเนี่ยมันมีสองตัวที่เป็นตัวหลักๆคือลมกับ แดด
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็น variable renewable energy
โซล่ากับ wind
อ่าซึ่งพลังงานหมุนเวียนสองตัวนี้อาจจะยังคงไม่เสถียร นะครับยังคงไม่สามารถที่จะจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะครับอันนี้เองเนี่ยถ้าเราลองมองไปยาวๆเนี่ยพลังงานหมุนเวียนที่ทุกคนหันมาบอกต้องใช้พลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นแน่นอนมีมีหลายส่วนที่เกิดขึ้นพลังงานหมุนเวียนที่ ถ้าเราโฟกัสไปที่ลมกับแดดซึ่งยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพ เราเรียกว่าไอ้ตัว capacity factor การที่เขาจ่ายจ่ายไฟผลิตไฟได้ตอนนี้มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะต้องการให้พลังงานหมุนเวียนประเภทนี้จ่ายไฟได้ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราต้องมีอย่างน้อย ห้า เท่า ห้า เท่ายังไม่พอเราจะต้องมีแบตเตอรี่ เข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อ storage มันไว้ในช่วงกลางวันแล้วเอามาจ่ายในวันในเวลากลางคืน สิ่งเหล่านี้เองที่เราจะกำลังบอกว่า พลังงานหมุนเวียนที่เป็น variable renewable พวกนี้เองเนี่ยมันยังไม่สามารถมาเป็นพลังงานหลักได้ง่ายๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็เป็น direction อยู่แล้วฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เอ็กโก เองเราก็ลุยในเรื่องของการทำพลังงานหมุนเวียนเพราะว่าแนวโน้มของพลังงานหมุนเวียนวันนี้นะครับก็จะมีแนวโน้มที่ราคาที่ลดลงนะคอนสไลด์ต่อไปฮะเราเราเองได้มีการลงทุน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนในเรื่องของ Apex นะครับซึ่งเป็น developer ใหญ่สุดในอเมริกา นะครับเราจะเห็นว่าการไปลงทุนใน Apex เนี่ยมีการทำธุรกิจเราเรียกว่าการสร้างการการ develop โครงการนะครับถ้าดูในใน pipeline ของเขาเนี่ยนะครับจะมี สีฟ้าจะเป็นพลังงานลมสีแดงสีส้มๆนี่จะเป็นพลังงานโซล่านะครับจะเห็นว่าอยู่ใน portfolio เนี่ยมีพลังงานหมุนเวียนสองประเภทนี้อยู่รวมกันแล้ว สี่หมื่น กว่าเมกะวัตต์ นะครับอันนี้คือ ทิศทางของพลังงานหมุนเวียนที่ถูก develop ในอเมริกานะครับแล้ว เอ็กโก เองก็เข้าไปถืออยู่ใน Apex นี่ด้วยใน Apex เนี่ยจะทำธุรกิจ ในเรียกว่าไฮบริดนะครับคือคือมีการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ขายออกนะครับรวมถึงมีการ generate หรือว่าผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่า เอ็กโก เองแล้วก็พยายามเพิ่มใน portfolio ของเราด้วยพลังงานหมุนเวียนโดยผ่านการลงทุนในบริษัทประเภทอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยทางในประเทศไทยเองก็กำลังที่จะมีการประมูลในเรื่องของ ห้าพัน เมกะวัตต์นะครับ Renewable EGCO เองก็สนใจนะครับที่เราเองก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะยังไงก็ตามอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าความจำเป็นในการใช้ฟอสซิลมันยังมีอยู่ นะครับวันนี้โลกเองเนี่ยจะเห็นว่าพลังงานหมุนเวียนที่เราพยายามที่จะไปไปกันเนี่ยจริงๆมันยังแค่ สิบ ถึงไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของภาพรวมของโลกนะครับ
ครับ
พลังงานฟอสซิลนี่ยังคงเป็น ส่วนสำคัญเนื่องจากในการวาง วางแผนพลังงานหรือเขาจำเป็นจะต้องดูเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงนี่จะน่าจะเป็น first priority อันที่สองคือราคาต้องแข่งขันได้ อันที่สามก็คือมารู้มาสู่ของความเป็นเขียวพลังงานสีเขียวนะครับนั่นในในอย่างนี้เองนะครับเอ็กโกเองเนี่ยใน portfolio เรายังมีเรื่องของถ่านหินอยู่เรายังมีโรงไฟฟ้าฟอสซิลอย่างแก๊สธรรมชาติอยู่เราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องลด นะครับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้เรามีการลงทุนที่โรงไฟฟ้ารินเดนในอเมริกานะครับเราใช้ gas turbine ซึ่งจริงๆแล้ว ที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ โรงกลั่นนะครับซึ่งเราจะได้ waste จากโรงกลั่นก็คือไฮโดรเจน ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ modify เครื่อง gas turbine ในโรงไฟฟ้ารินเดนของเราเนี่ยให้มีการใช้สัดส่วนของไฮโดรเจนเข้าไป นะครับ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เข้าไปเผาไหม้ร่วมกับก๊าซธรรมชาตินั่นก็คือเป็นการใช้โรงไฟฟ้าฟอสซิล ที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลดลงไปนะครับโดยการ เปลี่ยนจาก natural gas เนี่ยเป็นไฮโดรเจนผสมเข้าไปซึ่งวันนี้ gas turbine หลายๆรุ่นก็มีการพัฒนาเพื่อ ให้มีการเปลี่ยนจากแก๊สธรรมชาติไปสู่ไฮโดรเจนมากขึ้น หลายๆ ยี่ห้อหลายๆ โมเดล ก็สามารถที่จะรองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮโดรเจนได้นะครับ อันนี้ก็คือจะทำให้เห็นว่า ตัวฟอสซิลหรือโรงไฟฟ้าฟอสซิลเป็น conventional เดิมๆเนี่ยก็มีทิศทางในการที่จะปรับ นะครับการใช้เชื้อเพลิงเป็นไฮโดรเจนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเรามีโรงไฟฟ้าถ่านหินของ บี แอล ซี พี นะครับตอนนี้เราเองก็มีการศึกษาที่เตรียมจะเอาแอมโมเนียนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของไฮโดรเจนนะครับที่เราแปลงเป็นเป็นแอมโมเนียแล้วก็เข้าไป co-firing ในโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม
นะครับวันนี้ก็ใน research หรือในต้นแบบเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะ ผสมเข้าไปกับถ่านหิน ก็จะทำให้มีการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น เป็นการลดการปล่อย ซี โอ ทู ลดลง
ครับ
อันนี้เรากำลังพูดถึงความพยายามในการที่ยัง คงใช้โรงไฟฟ้าที่เป็น conventional เดิมๆ
อืม
แต่ลดการปล่อย ซี โอ ทู ลงนะครับ
ครับ
สไลด์ต่อไปฮะจากอย่างไรก็ตามนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ตัว ตัว conventional เองก็ยังมีเรื่องของการปล่อย ซี โอ ทู อยู่ มันก็เลยต้องมานั่งดูเทคโนโลยีที่เมื่อกี้ทุกคนได้พูดถึงกันไปไปแล้วก็คือเรื่องของ ซี ซี ยู เอส Carbon Capture Utilization and Storage System แน่นอนนะวันนี้เรื่อง ซี ซี ยู เอส เนี่ยมันมีทั้งเรียกว่า pre-combustion นะคือคือก่อนเผาไหม้แล้วก็ post combustion ใน
อืม
pre-combustion ก็คือเมื่อกี้ที่พูดถึง คือการที่เรา เรียกว่าไป crack เอาไฮโดรเจนออกมาก่อนเลย
อืม
นะครับ crack เอาไฮโดรเจนออกมาก่อน แล้วก็เก็บ ซี โอ ทู แล้วถึงเอาไฮโดรเจนนั้นมาสู่กระบวนการเผาไหม้หรือเอาไปทำปฏิกิริยาเคมีเพื่อให้ได้ไฟฟ้าออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเรียกว่า capture ก่อนเผาไหม้ แล้วก็หรือโรงไฟฟ้าที่มีการเผาไหม้ไปแล้วนะฮะจะเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ดี หรือเป็น combined cycle หรือ gas turbine พวกนี้ก็จะมี capture หลัง combustion นะครับเทคโนโลยีวันนี้ก็มีมีหลากหลายมากนะครับ หลาย ๆ บริษัทก็พยายามที่จะพัฒนาต้นแบบนะครับ แต่ทั้งสองประเภทไม่ว่าจะเป็น Pre หรือว่า post combustion เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันยังไม่ได้ commercialize เท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ ราคายังคงสูงอยู่ ทำให้ต้นทุนวันนี้ถ้าหากเราเราเราใช้ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำให้ ต้นทุนของค่าไฟมันจะสูงขึ้น นั่นนั้นคือการเลือกใช้เทคโนโลยีเนี่ยอาจจะต้องมาควบคู่กับเรื่องของราคาหรือ economic ด้วยนะครับว่าเราเอง ดูจังหวะเวลาแล้วก็เทคโนโลยีที่เหมาะสม นะครับสไลด์ถัดไปครับ อ๋อเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงแบตเตอรี่นะครับวันนี้เทคโนโลยีของแบตเตอรี่เองเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเมื่อกี้ได้พูดถึงว่าการใช้พลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะ variable renewable แดดกับลมเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพ มันก็ยังคงต้องใช้แบตเตอรี่ นั่นแปลว่าเราจะต้องลงทุนเพื่อให้มีเสถียรภาพ ต้องมีพลังงานหมุนเวียนลมอย่างแดดเนี่ย capacity factor คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอย่างน้อย ห้า เท่า แล้วก็ต้องมีแบตเตอรี่ เก็บเพื่อให้มันจ่ายไฟได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเห็นว่าพลังงานหมุนเวียนวันนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกจริงๆ ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกจริงๆโดยเฉพาะสภาพบ้านเราณขณะนี้นะครับ
อืม
ก็เห็นว่าราคา พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น การใช้พลังงานหมุนเวียน โดยอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ตอบในเรื่องของ economic เรื่องของราคามากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้น เอโก เองก็เลย ไปหันไปดูว่าเราเอง ควรจะไปดูพลังงานทางเลือกอื่นๆ วันนี้พลังงานทางเลือกที่น่าสนใจสุดๆเลยวันนี้เนี่ยผมว่าทิศทางมาชัดเจนคือ
อืม
เรื่องของไฮโดรเจน ผมว่าเป็นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นช่วงของการ transform นะครับจากฟอสซิลไปสู่ green อย่าง smooth นะครับอย่างอย่างไหลไหลลื่นนะครับไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็น เป็นแก๊สที่แบบมีองค์ประกอบสำคัญ ตัวมันเองเนี่ยเป็นทั้งเชื้อเพลิงก็ได้ แล้วก็ทำเป็นยาเคมีก็ได้นะครับ ตัวไฮโดรเจนเนี่ยถ้าเราเห็นรูปนี้อาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับว่าวันนี้เรามีการกำหนดสีของไฮโดรเจน
อืม
สี จะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีสีเทาเนี่ยก็คือการได้ไฮโดรเจนออกมาจากแก๊สธรรมชาติหรือถ่านหิน หรือว่า crack ออกมาจาก crack ออกมาจากฟอสซิล
ครับ
นะครับแต่ถ้า crack ออกมาแล้วมีการ capture ซี โอ ทู ไว้นะครับเราก็จะเรียกเป็น blue hydrogen
อืม
นะครับหรือว่า ไม่เอาเลยเราใช้พลังงานหมุนเวียน จากโซล่าหรือลมหรือพลังงานหมุนเวียนเอาไปผ่านอิเล็กโทรไลต์
อืม
นะครับเพื่อให้ได้ไฮโดรเจนออกมา อันนี้เราเรียกเป็น green hydrogen แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ยังมีมากกว่านี้อีก มันจะมีสีชมพู หรือว่า pink hydrogen ก็มาจาก
อืม
พลังงานโรงไฟฟ้าที่ได้จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์มา อิเล็กโทรไลซ์ได้ไฮโดรเจน อันนั้นก็จะเรียกเป็น pink hydrogen
อืม
แต่วันนี้ล่าสุดมันมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาก็เรียกว่าเรียกว่า turquoise
ครับ
turquoise นี่น่าสนใจ turquoise ก็ มันจะเป็นสีน้ำเงินกับเขียวผสมกันนะอ่า
ครับ
turquoise hydrogen เนี่ยเป็นการที่เรา crack เอาไฮโดรเจนออกจากฟอสซิลแล้วเราได้ by-product เป็น solid carbon อันนี้เขาเรียกว่า game change เนี่ยนะ คือการที่เราไป crack อ่าหรือว่าการเก็บ ซี โอ ทู เนี่ยเรายังต้องมีภาระในการเอา ซี โอ ทู เนี่ย อัดลงไปใต้ดิน นะครับ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันลงไปจริงหรือเปล่า แล้วลงไปแล้วมันจะขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
นะครับ วันนี้ก็มีการคุยคุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะการที่เราจะเอา ซี โอ ทู ไปอัดลงไปในใต้ดินเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลงไปจริงๆใครจะเห็น
อืม
แล้วมัน
มันก็ค่อยซึมออกมาไม่ใครรู้
ผมผมพูดว่าจริงๆวันนี้ไอ้ที่เห็นเห็นยังโกงกันได้เลยฮะ
เออ ครับ
เพราะเลย เราจะเชื่อได้ยังไงว่าการที่เขาจะเอา ซี โอ ทู อัดลงไปในใต้ดินแล้วเนี่ย
อืม
ได้ลงไปจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันไม่ได้มีการ
อืม
leak กลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการ crack เอาไฮโดรเจนออกแล้วได้ solid carbon เนี่ยมันจะมีเรียกว่า game change นะครับแล้วก็ coal carbon ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเป็น raw material ในการที่จะไปผลิตเป็นวัตถุดิบธุรกิจต่างๆที่ที่มี value นะครับอันนี้ก็ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะครับว่าทิศทางของการไฮโดรเจนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถที่จะเอามาใช้ใน fuel cell นะครับวันนี้เอง fuel cell เนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับรวมถึงการเอาไปใช้ใน coal-fired ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ โอเคนะ หลังจากที่เราพูดถึงไฮโดรเจนเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอ็กโกเองเนี่ยได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัท Bloom Energy นะครับแห่งอเมริกานะครับร่วมกับทาง อี แก ที แล้วก็ เอ ที อี นะครับในการที่จะนำเทคโนโลยีเราเรียกว่า Fuel Cell เรียกว่าเป็น เอส โอ เอฟ ซี นะ Solid Oxide Fuel Cell มาใช้ในการผลิตไฟฟ้า
อืม
นะครับถ้าเราเห็นมันจะเป็นโมดูลโมดูลโมดูลนะครับขนาดของเขาอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงสามร้อย กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถเรียงต่อขนานขนานกันนะครับ
อืม ครับ
เทคโนโลยี Fuel Cell ตัวนี้เนี่ยเป็น เอส โอ เอฟ ซี เป็น เรียกว่าเป็น Fuel Cell ที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดณวันนี้นะครับ ประสิทธิภาพมันอยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟังตัวเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยสูสีหรือสูงกว่า Combined Cycle นั่นแปลว่าการใช้แก๊สธรรมชาติในการที่จะ crack เอาไฮโดรเจนออกมา แล้วเอาไปผลิตไฟฟ้า ถ้าเทียบกับ Combined Cycle วันนี้เราได้ไฟฟ้าที่มากกว่า แล้วปล่อย ซี โอ ทู ลดลง นะครับ อันนี้เราพูดถึงว่าเอาแก๊สธรรมชาติด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ต้องเก็บ ซี โอ นะ ปล่อยไปก่อน เอาเอาเรียกว่า grey เนี่ยนะ ถ้าเทียบกับ Combined Cycle วันนี้ประสิทธิภาพที่เขาเหนือกว่าเนี่ยก็ทำให้เขาปล่อย ซี โอ ทู ลดลง นะครับ อันนี้คือจุดเด่นสำคัญของตัว Fuel Cell ตัวนี้ ส่วนที่สองคือ มัน no man operation นะ คือการทำงานที่ไม่ต้องใช้คนในการ operate นะ แล้วก็มันก็อาจจะมีความสูงนิดหน่อยนะครับว่ามัน การที่เราไม่ต้องมี operator มันสามารถรีโมทในระยะไกลๆได้ และที่สำคัญคือมัน no combustion เพราะฉะนั้นมันจะ zero emission มันจะไม่ต้องมี pollution ในตัวอื่นๆเข้ามานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือเขาสามารถที่จะจ่ายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ผมว่าเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายที่สำคัญ แล้วก็ซอสของมันจริงๆก็คือเป็นไฮโดรเจน
ครับ
เราจะเห็นว่าไฮโดรเจนวันนี้เนี่ยถ้าเราดึงไฮโดรเจนจากแก๊สธรรมชาติมาก่อน ตัวเขาเองก็ถือว่าคุ้มค่า อย่างที่บอกมันจะปล่อย ซี โอ ทู น้อยกว่า combine ส่วนที่สองถ้าเกิดว่าโลกเนี่ยไม่ยอมให้ปล่อย ซี โอ ทู แล้วก็ทำเป็น blue hydrogen มา
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็ยังคงรองรับ แล้วในอนาคตใกล้ๆนี้นะฮะต้องเป็น green hydrogen ตัว fuel cell นี้ก็จะรองรับ จะเห็นว่าจะเป็นการลงทุนที่เรียกว่า utilize คุ้มค่า
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการรองรับเชื้อเพลิงตั้งแต่ฟอสซิลไปสู่ green energy
อืม
เป็นการลงทุนเบ็ดเสร็จ
ครับ
นะครับ ด้วยสถานการณ์วันนี้เนี่ย ผมก็ได้เช็คดูนะครับ จริงๆเพิ่งเพิ่งกลับมาจากยุโรปนะครับว่า วันนี้ราคาไฮโดรเจนเนี่ยถ้าเกิดเราผลิตเองด้วย small size เล็กๆ ต้นทุนของไฮโดรเจนต่อกิโลวัตต์ ต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเราทำในสเกลเล็กก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญ ต่อกิโลกรัมไฮโดรเจนนะครับแต่ถ้าหากว่าในระดับ
อืม
global scale แล้วเนี่ย economic scale ใหญ่ๆ วันนี้ตัวเลขที่เราเห็นล่าสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สาม เหรียญ
อืม
green hydrogen นะครับ สาม เหรียญ ต่อกิโลไฮโดรเจน ซึ่ง สาม เหรียญเนี่ยวันนี้ถ้าเราคำนวณย้อนกลับมาเพื่อเอา ไฮโดรเจนราคา สาม เหรียญต่อกิโลกรัมมาผลิตไฟฟ้า มันจะเทียบเท่ากับ ราคาแก๊สธรรมชาติอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เหรียญต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะ
อืม
วันนี้ราคาแก๊สธรรมชาติเราอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บวกลบนะครับมันท่านประธานก็ยังพูดอยู่ว่า ยี่สิบเก้า สามสิบ นั่นแสดงว่า วันนี้ green hydrogen เนี่ยมันถูกเร่งรัด
อืม
ด้วยราคาแก๊สธรรมชาติที่สูงสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะเสียโอกาสที่เรายังไม่มีโรงไฟฟ้าประเภทนี้รองรับ นะครับ ถ้าเกิดเรามีเนี่ยเราสามารถที่จะ import green hydrogen เข้ามาได้ก่อน ด้วยราคาที่สามเหรียญ
ครับ ไอ้เจ้า fuel cell เนี่ยนะครับ
ใช่ฮะแล้วสามารถ
ซึ่งมันมันเกิดในซิลิคอนวัลเลย์ป่ะครับอันเนี้ยบริษัทเนี้ยครับ
ผมไม่แน่ใจมาจากตรงไหนนะ แต่ว่ามันเป็น research แล้วก็ develop ขึ้นมาโดย Bloom
ครับ
นะครับเป็นเทคโนโลยี เอส โอ เอฟ ซี แต่จริงๆ เทคโนโลยีของ Fuel Cell นี่มีหลากหลายนะครับ
นะฮะ
เอ็กโกเรามีโรงไฟฟ้า Fuel Cell อีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า Phosphate Acid Fuel Cell พี เอ เอฟ ซี นะครับตัวนี้เรามีผลิตไฟแล้วก็ขายแล้ว commercial ไปแล้วอยู่ในโรง เกาหลีใต้
ครับ
นะครับตัวนั้น ก็ commercial แล้วนะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ย by product ของมันเนี่ยได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำร้อน นะครับ
อืม
ขายให้กับลูกค้าไปนะครับ แต่ตัวนี้ เน้นที่ได้พลังงานไฟฟ้านะครับก็จะมีประสิทธิภาพในในเชิงของการผลิตไฟฟ้าที่ที่ดีกว่า
สูงกว่า
นะครับ อันนี้คือผมเคยถึงบอกว่าการที่เรา ประเทศไทยเองอาจจะต้องโฟกัสเพิ่มมากขึ้นในการที่จะ พัฒนาในการรองรับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อรองรับการกลับมาใช้ไม่ใช่กลับมาใช้การใช้พลังงานจากไฮโดรเจนเพิ่มมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนถ่ายที่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็เอ็กโกเองเราก็มีแผนที่จะลงทุนนะครับในเรื่องของการใช้ Fuel Cell ตัวนี้นะครับเชิญสไลด์ถัดไปครับ ด้วยเทคโนโลยีทางเลือกที่เมื่อกี้พูดถึงไฮโดรเจนไป ก็ก็ก็เยอะนะครับ นั่นคือเราเป็นช่วงที่เราเรียกว่าเทคโนโลยี proof แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการจับต้องได้แล้ว มี commercial มาห้า สี่ถึงห้าปีแล้ว แล้วก็แล้วก็เกาหลีใต้ได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งกลับมานะครับ ว่าวันนี้เขาติดตั้งอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมกะวัตต์แล้วฮะสำหรับตัว Fuel Cell ตัวนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะ firm แล้วก็ทิศทางชัดเจน ทีนี้ผมมาดูว่าเอ๊ะ ในอนาคตยาวๆเนี่ยเราจะพึ่งพา โอเคไฮโดรเจน พลังงานหมุนเวียนแล้วเนี่ยมันมีตัวอื่นอีกไหมนะครับวันนี้เราก็ไปดูเรื่องของ small modular reactor นะครับจริงๆแล้วมันก็คือ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เป็น revision ใหม่ด้วยกัน มันเป็น compact size ขนาดเล็กๆนะครับประมาณ ห้าสิบ เมกะวัตต์ สูงสุดจะไม่เกิน สามร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งขนาดก็จะเป็นเหมือนคอนเทนเนอร์นะซึ่งสามารถที่จะเป็น compact size ที่สามารถจะขนส่ง สามารถที่จะผลิต complete set ได้จากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถจะควบคุมกระบวนการผลิตได้อย่างมีอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีวันนี้เนี่ย เรียกว่าเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์เนี่ยมันมันไม่ได้ยาก แต่เทคโนโลยีที่เขาโฟกัสไปวันนี้คือด้านความปลอดภัย
ครับ
นะครับตัวมันเองเนี่ยเขาใช้คำว่า self protection หากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะปิดระบบตัวเองนะครับแล้วก็ cooling ด้วยตัวเองอยู่เนี่ยคือปิดหลุมไปได้เลยฮะเขาก็จะ safe เพราะฉะนั้นการพัฒนาความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เริ่มที่จะออกมาทดลองตลาดและตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดเล็กๆนะครับเทคโนโลยีตัวนี้เคยใช้ในเรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำเพราะว่าในเรือดำน้ำเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะมีเรื่องของ combustion
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีนี้จริงๆก็อยู่กับทหาร อเมริกันมานานแล้วนะ
ครับ
ก็ก็อยู่ในเรือนะครับแต่ว่ามันนี้ก็ถูกยกขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาให้มาสู่เรื่องของการใช้มา ทดแทนนะครับเป็นพลังงานทางเลือกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็มองว่าตัวนี้เองน่าจะมี potential เพราะตัวเขาเองสามารถผลิตไฟฟ้าได้โดยไม่ปล่อย ซี โอ ทู นะครับแล้วก็เป็น compact size ขนาดเล็กๆใช้เวลาติดตั้งไม่นาน นะครับแล้วก็สามารถเอาไปวางในพื้นที่ต่างๆได้เลยนะครับเหมือนเหมือนเอาถ่านไฟฉายไปตั้งตั้งตั้งนะครับขนาดที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยมันก็มี secure system มี โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ๆที่ สองถึงสามพัน เมกะวัตต์เดี๋ยวนี้ อาจจะต้องยากแล้วล่ะเพราะการพัฒนาใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับแล้วเกิดปัญหา shutdown ทีหนึ่งก็ระบบเกือบจะล่มนะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นการที่มีเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าตัวนี้จะเป็นฟิชชันนะเป็นเรื่องของนิวเคลียร์อยู่มองดูแล้วอาจจะอันตรายแต่ผมเชื่อว่า
อืม
มีเหรียญมีสองด้านเสมอนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
ให้ให้การศึกษาของพวกเราให้เข้าใจเทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
เอ็กโก้ก็ลงทุนกับตัวนี้แล้ว
เราเองศึกษาดูฮะวันนี้เรียกว่าในตลาดยังแค่มีการเป็นเป็นโมเดลทดลอง
ครับ อืม
นะครับแล้วแล้วเรามองว่าผมว่าหลายประเทศมองเทคโนโลยีตัวนี้เพื่อจะเอาไปใช้เพื่อลดคาร์บอน
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นการผลิตไฟฟ้าโดยไม่มี ซี โอ ทู นะครับแล้วก็ต้นทุนวันนี้ถูกลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับอีกนิดนึงครับ จากนี้นะครับอันนี้อันนี้คงมีเคยได้ยินกันแล้วก็เรื่องของ fusion technology นะครับก็คือเทคโนโลยีที่ความร้อนนี่เกิดในดวงอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ถือว่ายังมีการพัฒนาอยู่
ครับ อือฮึ
ยังยังเป็น lab scale อยู่ฮะยังไม่ commercial แต่ว่าก็มีทิศทาง
โหจีนนี่ลงทุนมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ลงทุนมหาศาลครับวันนี้ก็
ดวงอาทิตย์เทียม
ดวงอาทิตย์เทียมถูกต้องครับ
ครับ
ในเตาโทโคแมกนะครับแต่ว่าวันนี้มันถือว่ายังไม่
อืม
firm เพราะว่ายังไม่สามารถทำให้มีเสถียรภาพได้นะครับเขาสามารถผลิตได้จริงๆก็เป็นแค่เป็นเสี้ยววินาที
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยังใช้เวลานะครับอีกตัวหนึ่งฮะตัวนี้ผมว่ายังน่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่ที่ว่า game change เปลี่ยนโลกเปลี่ยนเปลี่ยนโลกนะครับเพราะว่า นี่คือการ มีโซล่าไปไว้ที่อวกาศ
ครับ
นะครับ
อันนี้ล้ำมากอ่ะอันเนี้ย
อันนี้นะครับก็ถือว่าใน
ครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีโซล่าตลอดเวลาพูดง่ายๆครับ
ใช่ครับเพราะเวลาโซล่าที่วางพื้นดินเนี่ย
ครับ
มันก็ได้แต่เท่ากลางวันแต่
เหมือนเหมือนเป็นกระจกสะท้อนมาใช่ไหมครับจากนอกอวนอกโลกแล้วเข้ามาใน
อ๋อไม่ใช่กระจกฮะจริงๆแล้วก็คือเอาแผงโซล่าเนี่ยไปไว้ใน
ไปตรงนั้นเลยครับ
ซึ่งเขาสามารถที่จะเห็นดวงอาทิตย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับเพราะก็เห็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่สิ่งสำคัญไม่ใช่เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้า
ครับ ฮะ อืม
การการที่มีโซล่าอยู่ในอวกาศเนี่ยหนึ่งก็คือเขาสามารถ contact ได้แสงได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยถือถือว่าสูงสุดแล้ว
โอ้ ครับ
อันที่สองก็คือว่ามันเห็นแสงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับแต่สิ่งสำคัญเทคโนโลยีที่ที่มันยากก็คือการที่จะส่งมาที่โลกนะ
ก็เออ
เพราะฉะนั้น ตัวนี้ต่างหากที่
transmit ยังไง
กำลังจะทดลองการส่งมาก็คืออาจจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของไมโครเวฟหรืออะไรต่างๆไฟฟ้าเป็นคลื่นหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เป็นเป็นพลังงานตัวหนึ่งที่เป็นคลื่นแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีวันนี้เราก็จะเห็นการชาร์จแบตเตอรี่โดยไม่ต้องเสียบหรือการ
คลื่นพลังงานแบบหนึ่ง
หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับและตรงนี้ก็
ครับ
game change เหมือนกันนะต่อไปใครมีบ้านหลังคาก็ตั้งจานรับนะครับ
ครับ
อยู่ก็สามารถ
ฮะ
ผมว่าเอ็กโกอาจจะ ต้องไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้
ครับผม
โอเคถึงวันนั้นจริงๆนะครับ
ฮะ
หรือว่าเราอาจจะไปเป็นเจ้าของดาวเทียมที่ผลิตไฟฟ้าแบบนี้ขึ้นมาอันนี้คือแนวทางของโลกนะครับที่ผมคิดว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันถูก
ครับ
develop แล้วก็มีตัว
อืม
catalyze จากการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ครับทำให้เทคโนโลยีวันนี้มัน
ครับ
advance ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็น่าจะสุดท้ายนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกครับพอไปถึงเป้าสุดท้ายแล้วผมถือว่ายังไงยังไง
back to basic
ก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นศูนย์ได้จริงๆ
ครับผม ครับอืม
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจออกเป็นเป็นซีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะ
อืม ครับ
เราก็เลยต้อง compensate นะครับว่าเอเอ็กโกเองก็เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับของมูลนิธิไทยรักป่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเราต้องชดเชยกลับคืนมานะครับโดยการ
ครับ
ดูดูแลเรื่องของป่าต้นน้ำเรื่องของการปลูกป่านะครับเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวนี้มา compensate นะครับในส่วนที่ยังไงเราต้องหายใจออกอยู่
ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับสำหรับเอ็กโกนะครับแล้วก็เทคโนโลยีทิศทางที่เอ็กโกที่สนใจที่จะเข้าไปร่วมศึกษาแล้วก็ร่วมลงทุนในธุรกิจต้นๆน้ำเลยนะครับ
ครับปรบ